น้ำใจไทยเพื่อไทย คุณเดชาทองประเสริฐพ่อค้าขายก๋วยเตี๋ยวผัดไทยรายนี้ได้เจอกับพิษของโรคโควิด -19 จึงเดินหน้าหาอาชีพใหม่ที่จะทำให้เขามีรายได้แทนการเป็นพ่อค้า จึงตัดสินใจไปเรียนฝึกอาชีพด้านการตัดผมครับ ซึ่งหลังจากจบหลักสูตรการเรียนแล้ว เขาก็ได้ทดลองตระเวนขี่รถจักรยานยนต์ไปตัดผมฟรีให้แก่ชาวบ้านเพื่อเป็นการฝึกฝีมือไปด้วย ถึงแม้ว่าวันนี้เขาจะสามารถตัดผมได้คล่องมากขึ้นแล้ว แต่คุณเดชาก็ยังให้บริการตัดผมโดยไม่คิดค่าใช้จ่ายให้กับผู้มีรายได้น้อย เนื่องจากเขามองเห็นถึงความยากลำบากของคนกลุ่มนี้จึงอยากจะช่วยเหลือพวกเขาครับ
ลองตัดนี่ก็เริ่มมาตั้งแต่ตอนเรียนแล้วแหละ ตอนเรียนแล้วก็เราก็เปิดตัดผมฟรีอยู่หน้าบ้านเราเนี่ยแหละครับพอจบมาแล้วเนี่ยเราก็คิดว่าถ้าเราไม่พัฒนาฝีมือแบบต่อเนื่องเนี่ยผมคิดว่า สิ่งที่เราเรียนมามันจะสูญเปล่า เพราะว่าหนึ่งคือเรายังไม่เก่งไปสมัครที่ร้านไหนก็ไม่มีใครรับ นะครับ มันก็มีวิธีเดียวที่เราจะต้องพัฒนาฝีมือได้ก็คือการ ออกไปบริการตัดผมฟรีให้กับประชาชนคือเป้าหมายแรกเราก็คิดว่าเราต้องฝึกให้กับตัวเองให้เราเก่งแหละพอเราได้ออกไป ตามหมู่บ้านออกไปตามตลาดนี่เราก็เริ่มมองเห็นวิถีชีวิตของประชาชน บางคนเขาผมยาวไม่มีเงินไปตัดเพราะว่าเขาขาดรายได้อันมันก็เกิด เป็นความสุขใจ มันก็เลยได้ทำต่อเนื่องมาจนถึงทุกวันนี้ครับ
ประหยัดค่าใช้จ่ายไหมก็เป็นส่วนหนึ่งและส่วนสำคัญเลยด้วยในยุคข้าวยากหมากแพงช่วงนี้นะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเราก็ได้ช่วยเหลือช่างและช่างก็ได้ช่วยเหลือเรา ต่างคนต่างช่วยเหลือกัน ช่างก็ได้ฝึกฝีมือ เราก็ได้ตัดผม ถ้าเกิดเราไปตัดตามร้านก็ตอนนี้ก็มีอย่างต่ำก็ต้องมี120ถึง180
เราได้ช่วยเหลือสังคมแล้วรู้สึกว่า จริงๆเราไม่ต้องรอให้มันสมบูรณ์แบบหรอกเราทำความดีได้
เรื่องจริงผ่านจอ